ดูดวงราศีตุลนะครับรวมไปถึงลัคนาราศีตุลนะในกรณีที่ ดาวพระราหูนะครับยกย้ายราศีนะครับนะก็ราหูเนี่ยก็ไม่ใช่ดาวนะครับราหูก็ เป็นเงานะเงาของโลกนะครับกับพระจันทร์นะครับจุดตัดนะฮะ ก็อันนี้เป็นที่รู้กันนะครับแต่ทางโหราศาสตร์นะครับขออนุญาตเรียกแบบสื่อสารง่ายๆแล้วกันนะว่าแบบถ้าเผลอเรียกดาวราหูก็ นะหวังว่าน่าจะเข้าใจนะครับแต่จะพยายามนะเรียกพระราหูนะฮะ สำหรับ ราศีตุลนะครับและลัคนาราศีตุลนะครับนะ ราหูเนี่ยเป็นดาวที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ บุตรหลานบริวารนะครับงานใหม่รักใหม่โอกาสใหม่ๆนะครับแล้วก็โชคลาภด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยที่พระราหูเนี่ยนะครับ สถิตอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นภพอรินะครับภพอริเนี่ยก็หมายถึงความติดขัด อะไรที่ต้องต่อสู้นะครับที่ต้องบุกเบิกนะแก้ไขนะครับแก้ปัญหา อริเนี่ยยังหมายถึงหนี้สินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ลัคนาราศีตุลเจอในช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะไม่พ้นในเรื่องดังกล่าวนะครับ ที่หมอแมนได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้บางคนเนี่ยจะมีเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับ บริวารสร้างปัญหาให้นะครับสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้นะครับ รวมไปถึงสิ่งที่เป็นกิจการงานนะกิจการการงานของลัคนาราศีตุล ที่ริเริ่มนะครับใหม่ๆมันแลดูที่จะติดขัดนะครับ แลดูไม่ค่อยไหลลื่นนะครับไม่ค่อยเป็นไปตาม อย่างที่เราเนี่ยวางแผนสักเท่าไหร่นะครับ คนที่เขา มีอิทธิพลหรือว่ามี power ที่พอจะช่วยเหลือเราได้เนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าช่วยไม่ได้นะเพราะว่าราหูเองเนี่ยแปลว่าเส้นสายแปลว่าอิทธิพลนะครับแปลว่าอำนาจ เพราะนั้นเกิดภาวะในการสูญเสียอำนาจนะฮะแล้วก็คนที่มีอำนาจเองก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือผลักดันเราได้นะครับสิ่งใหม่ๆที่ริเริ่มนะที่ริเริ่มบุกเบิกสร้างสรรค์นะครับมีภาวะการติดขัดเกิดปัญหาและต้องชะลอนะครับในช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมานะ นั่นคือสิ่งที่ ผ่านไปกำลังจะผ่านไปนะครับในวัน ที่ 5 พฤษภาคม 2568 พระราหูเนี่ยยกย้ายเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ในขณะเดียวกันคุณภาพดาวราหูของดวงเมืองไทยของเราเนี่ยจรเป็นมนตรีเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2325 เป็นวันไม่ใช่ 2325 2568 นะครับแต่วันเกิดดวงเมืองเนี่ยปี 2325 นะ แต่ว่าครบรอบวันเกิดดวงเมืองเมื่อวันที่ 21 เมษายนนะครับปี 68 เนี่ยนะครับ ก็ครบรอบนะครับ เดี๋ยวบอกเป็นข้อมูลสักนิดนึงว่าครบรอบ กี่ปี นะครับจะได้แบบเป็นข้อมูลกันไว้นะครับดวงเมืองไทยเนี่ยนะครับณปี 2568 นี้นะครับนะอายุ243 ปีนะครับ กับอีก3วันนะตอนนี้ณขณะนี้นะ3วันที่หมอแมนอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าก็เอาเป็นว่า243ปีนะครับย่าง244ปีนะครับอันนี้ก็เป็นดวงเมืองรัตนโกสินทร์ นะครับ ส่วนไอ้เรื่องวันเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับหมอแมนอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับก็ มันเป็นวันที่24ไงก็ผ่านมา3วันนะ <laughs> แต่ท่านจะมาฟังคลิปนี้ตอนไหนแล้วแต่ท่าน นะครับ คราวนี้ ประเด็นก็คือ ดาวดวงนี้นะครับพอย้ายมาปุ๊บเนี่ยคุณภาพดาวจรเป็นมนตรีแปลว่าการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ความอลุ่มอล่วยนะครับการโอนอ่อนผ่อนปรน เพราะฉะนั้นเนี่ย พระราหูเนี่ยเป็นเรื่องของบุตรหลานบริวารนะเกิดการโอนอ่อนผ่อนปรนเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับเกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้นนะครับจากที่เคยมีปัญหากันถ้าเกิดท่านใดเนี่ยทำงานที่ ท่านเองเป็นหัวหน้านะครับเป็นบอสแล้วท่านก็มี ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านซึ่งก่อนหน้านี้มีปัญหากันมาก่อนหรือว่าท่านอาจจะยังไม่เคยมีบริวารนะครับหลังจากวันที่5พฤษภาคมเป็นต้นไปจากบริวารที่ท่านมีนะครับบริวารก็จะผลักดันสนับสนุนนะครับสามารถที่จะ support ตัวท่านได้อย่างดีถ้าเกิดท่านยังไม่มีบริวารนะครับหลังจากวันที่5พฤษภาคมเป็นต้นไป ท่านก็จะมีบริวารและจะเป็นบริวารที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านทำการใหญ่ได้นะครับอย่างสำเร็จ นะครับเพราะในช่วงแรกที่ยกย้ายที่ราหูยกย้ายเนี่ยเขายกย้ายไปเจอกับพระเสาร์นะครับซึ่งเป็น คู่มิตรที่เป็นมหามิตรเลยนะครับมหามิตรเลยคู่มิตรที่ใหญ่ นะครับอาจจะโดดเด่นในเรื่องของ งานที่มันเป็นสีเทาๆหน่อยนะครับหรืองานที่ต้องใช้กำลังภายใน เยอะๆนะครับใช้วิชามารอะไรแบบนี้อะไรที่มันแบบต้องพลิกแพลงซิกแซกเนี่ยจะโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับการที่ใช้งานบริวารให้ไปทำอะไรให้นะ ก็วงเล็บว่าขอเป็นเรื่องดีๆแล้วกัน <laughs> นะครับ โปรเจกต์ต่างๆครับที่ราศีตุลเนี่ยนะ กำลังคิดวางแผนหรือเคยคิดวางแผนมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จ หลังวันที่5พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้จับงานใหม่หรือว่า มีจ็อบอะไรใหม่ๆพิเศษนะครับรวมไปถึงงานใหม่นั้นจะเป็นงานใหญ่ด้วยนะครับนะ ถ้าราศีตุลดังต่อไปนี้นะครับที่มีอาชีพดังต่อไปนี้นะครับ ดารานักแสดงนะครับดารานักแสดง นักการเมืองนะครับ นักธุรกิจ ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออก Import Export นะครับค้าขายกับต่างประเทศนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับการประมูลนะครับซื้อขายที่ดิน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศทุกรูปแบบเลยนะครับรวมไปถึงถ้าคุณทำการตลาดแบบออนไลน์นะครับโซเชียลมีเดียนะครับเหล่านี้ถ้าราศีตุลที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้นะครับโหล้วนแล้วแต่ดวงปังแน่นอนนะครับดวงปัง ดวงเฮงนะครับมีความก้าวหน้านะครับรุ่งโรจน์ทะยานนะฮะเพราะว่าราหูเนี่ย คนอาจจะมักจะกลัวนะราหูนะครับหมอแมนบอกเลยคือไม่ต้องกลัวนะครับราหูเนี่ยเขาจะส่งผลดีส่งผลเสียกับเราเนี่ยขึ้นอยู่กับ คุณภาพของเขาตำแหน่งของเขานะครับในกรณีนี้เนี่ยสำหรับลัคนาราศีตุลราหูเนี่ยดาวเจ้าเรือนปุตตะซึ่งแปลว่าบุตรหลานบริวารโชคลาภสิ่งใหม่ในชีวิตรักใหม่งานใหม่นะจ็อบใหม่ๆนะโอกาสใหม่ๆ โคจรเป็นเกษตราธิบดีเข้มแข็งมั่นคงถาวรยืนยงยาวนาน นะฮะนี่คือโอกาสที่ เราจะก่อร่างสร้างตัวนะลัคนาราศีตุลนะครับโอกาสที่คุณจะ เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่มันเดิมๆอยู่แล้วนะครับกลับไปเป็นสิ่งใหม่มีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่ก่อร่างสร้างตัวเป็นโอกาสที่ดีที่จะ คิดโปรเจกต์นะครับนะ โปรเจกต์อะไรที่ทำให้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตคุณนะครับนี่คือจังหวะที่ดีมากๆนะฮะ แล้วก็บริวารก็จะช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวภัยมืดที่มองไม่เห็นนะครับเพราะว่าช่วงที่ พระราหูย้ายมาช่วงแรก ราหูเนี่ยเล็งกับพระเกศเลยนะครับแล้วก็อยู่กับพระเสาร์ด้วยนะครับเขาเรียกว่า ราหูรวมร่างนะเรียกว่าเต็มร่างเลยนะมีทั้งหัวทั้งหางนะมีทั้งหัวทั้งหางเลยนะครับ เสาราหูเนี่ยเขาเรียกว่ามังกรท่อนบนนะฮะราหูเกตเขาเรียกว่ามังกรท่อนล่างเรียกว่ามังกรเต็มตัวนะฮะดาวกลุ่มดาวมังกรเนี่ยนะ789นะสัมพันธ์กันโอ้โหก็ใช้ได้เลยนะฮะดีมากๆ คราวนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะ ที่ดีนะครับคราวนี้อยู่ที่เราแล้วนะเมื่อเรารู้เนี่ยจังหวะจากคนของดวงดาวนะครับเรารู้แล้วว่า ถ้าฉันจะว่ายน้ำสมมตินะฉันจะว่ายน้ำในช่วงไหนที่ฉันว่ายให้ดีที่สุดก็คือช่วงที่นะ ลมหรือว่ากระแสของน้ำเนี่ยมันไปพัดไปข้างหน้าแล้วเราก็ว่ายตามน้ำไปนะครับนั่นคือ ช่วงจังหวะเวลาที่เราว่ายน้ำแล้วมีประสิทธิผลดีที่สุด นะครับหรือแม้กระทั่งเราจะ ขับรถเราจะเร่งความเร็วให้มันรวดเร็วให้ได้เร็วที่สุดก็คือขับรถลงนะฮะ ทางลาดใช่ไหมทางลาดทางชันใช่ป่ะ แรงดึงดูดของโลกเนาะก็จะพยายามให้ทำให้เรานั้นขับได้เร็วมากขึ้นนะครับก็ยกตัวอย่างแบบเข้าใจง่ายๆประมาณนั้นนะครับ จังหวะเนี้ยน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับราศีตุล สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะเอาไว้ว่า คนโสดเนี่ยมีโอกาสจะเจอคนใหม่นะคนที่ถูกใจคนใหม่ๆนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับความลุ่มหลงในจิตใจค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องดูให้ดีนะครับเดชะบุญจริงๆว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะ ยกย้ายเหมือนกันนะครับในวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสุภะแปลว่าความก้าวหน้าเห็นไหมเพราะนั้นพระฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวช่วยเลยนะครับทำให้สิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ย เราไม่ได้เห็นผิดเป็นชอบแล้ว เราการตัดสินใจของเราเนี่ยนะครับก็ค่อนไปทางที่ถูกต้องนะครับอาจจะมีเห็นผิดเพี้ยนไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มากนะครับก็โชคดีนะครับ ที่พระฤหัสเนี่ยย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีนะครับก่อนหน้านี้พระฤหัสอยู่ตำแหน่งมรณะราศีตุลหลายๆท่านนะครับสูญเสียญาติผู้ใหญ่นะครับหลายๆท่านเนี่ยอ่านเขียนเรียนอะไรก็นะครับไม่เก็ตนะครับไม่ค่อยจะเข้าใจนะหรือมีอุปสรรคในการเล่าเรียนนะครับในการไปเรียนรู้หรือว่า อุปสรรคเกี่ยวเรื่องงานนะครับริเริ่มอะไรไม่สำเร็จนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับไปตกอยู่ในภพมรณะนะครับเป็นทุสถานะนะครับบางคนก็เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานด้วยนะครับหลังจากนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับมันค่อนข้างที่จะเซ็ตตัวเองอย่างเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงแล้วนะครับเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดี ราศีตุลเนี่ยบอกเลยดวงคุณจะดีเนี่ยนะอย่างต่ำๆเนี่ย3ปีเลยนะครับ3ปีเลยนะครับปีเนี่ย68 69 70เนี่ยนะครับดวงดีดวงพุ่ง รุ่งพุ่งแรงนะครับ3ปีนะฮะต่ำๆนะครับ เพราะนั้นน่ะนี่คือจังหวะและโอกาสที่ดีนะครับของลัคนาราศีตุลน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับวางแผนอะไรไว้แผนอะไรไว้ขอให้เดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะฮะรับรองว่านี่คือจังหวะเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับของลัคนาราศีตุลครับ